พริกลงไปมะเขือลงไป นะผักบุ้งลงไป เข้าใจพ่อผักซี่ห้อยไปครับมึงได้ก็ได้ เข้าใจไหม อยากกินอีหยังห้อยไปใส่ไปครับไอ้ เห็นไหม เราปลูกอะไรครับพอพรวนดินนะลูกพรวนดิน
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
ปลูกแล้วพรวนดินพรวนดินพรวนดินเนี่ย ดูหน้าตักมันด้วย ปลูกครับขุดหลุมลงไปอย่างนี้ เนี่ย พรวนดินพรวนดินให้ใส่ปุ๋ยหมักลงไป ครับนี่ แล้วปลูกอะไรก่อนลูกครับ Very good ปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วยลงไปตรงกลางครับลูก อย่างที่ลูกเห็นเนี่ย เมื่อวานแรกที่อาจารย์เมฆกับพี่แอมพาเดินดูเห็นไหม ร่มอุโมงค์ต้นไม้หลวงพ่อสวยไหม มันไม่ใช่เชิงเดียวนะมันไม่ใช่ต้นยางนาอย่างเดียวอย่างเดียวไม่ใช่มันผสมผสานขึ้นเป็นป่า ลูกควรจะปลูกกล้วยตรงนี้ครับลูกกล้วยตรงกลาง ไม้สักอีกมุมหนึ่ง นะไม้ยางนาอีกมุมหนึ่งนะ ไม้ตะเคียนอีกมุมหนึ่งอย่างเงี้ย ไม้มะฮอกกานีอีกมุมหนึ่งอย่างเงี้ยแปลว่าเราได้ต้นไม้4ต้นและได้กล้วย1ต้น เข้าใจไหมครับในหลุมหนึ่ง มันสิบ่งามกันจี บ่ครับ เพราะว่าเขาบ่เป็นต้นไม้เขาบ่ฮู้ แม่นบ่ครับ แต่มั่นขึ้นเคยเข้าป่าไหมพ่อ เข้าป่าป่ามันยืนแถวตรงเหมือนทุกวันนี้ไหม จะเป็นเราต้องมุดใช่ไหม ลอดใช่ไหมพ่อเมฆกลัวสิลอดเข้าป่าเข้าดงได้ทุกวันนี้เวลาเดินเข้าป่าเป็นไง ยืนตรงเคารพธงเคารพท่าน มันบ้าไปแล้วแนวทางครับ สมัยก่อน บ้านเราปลูกผสมผสานเป็นป่าเป็นดง เห็นบ่อดงปูตายางเข้าไปอย่างหน้าซีต้นยืนอยู่ด้วยกันเบียดกันขึ้นครับ ไปสิเข้าป่าจริงๆมันไม่เป็นแถวครับ ดังนั้นวิธีปลูกแบบนี้มันจะกลับคืนเป็นป่าธรรมชาติครับท่านด็อกเตอร์ ครับทำไงพอปลูกแบบนี้แล้ว เราก็ เกลี่ยหน้าดินให้มัน สวยๆเป็นเหมือนแปลงผักกับพ่อเข้าใจไหมครับ เกลี่ยให้มันเหมือนแปลงผักนี่ ให้มันเรียบเหมือนเราปลูกผักในโรงเรียนเราอะครับทำแปลงตอนเราเป็นเด็กเกลี่ยเรียบๆแล้ว เกลี่ยเรียบๆแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรใส่อะไรลงไปครับ บอแหมงก่อนใส่ฟางก็ต้อง นี่พริก3ต้นซะ3 เม็ดหรือโรยกว่านั้นก็ได้เพราะมันจะไม่เกิดหมดหรอกไอ้พริกบางทีมดแดงหามไปกินเยอะเลย พริกลงไปมะเขือลงไป นะผักบุ้งลงไป เข้าใจพ่อผักซี่ห้อยไปครับมึงได้ก็ได้ เข้าใจไหม อยากกินอีหยังห้อยไปใส่ไปครับไอ เห็นไหมแล้วค่อยห่มฟางครับแต่นั้นก็ค่อยห่มฟาง นะ ห่มฟางครับ นี่ ห่มฟางเสร็จแห้งชามน้ำชามตามสไตล์ของมาบเอื้องเราอาจารย์ยักษ์เน้นเลยเพราะท่านเชี่ยวชาญเรื่องดิน แต่หลวงพ่อเชี่ยวชาญเรื่อง ปลูกป่าและธนาคารน้ำหลวงพ่อก็เอาแนวคิดของท่านมาอู้ดินไม่ดีต้องทำยังไง ท่านจึงบอกปลูกแฝก ถ้ามีแฝกก็ปลูกเข้าไปแฝกครับ แฝกปลูกอ้อมบอกครับปลูกเลย ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องปลูกก็ได้ ถ้าหามันแพงก็ไม่ต้องถ้าหามันถูกก็เอาขอกัน นะครับแล้วยังไงครับก็แห้งชามก็คือ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อะไรครับแห้งชาม โอ้ยังไม่ได้เรียนเนาะใช่แล้ววันนั้นปุ๋ยลงไปขี้งัวขี้ควายโห้ยไปครับครับขอบคุณครับโรยไป เอาถ้วยมานั่ง นะโรยปุ๋ย